เธอคือหญิงสาวที่มีทุกสิ่งในชีวิตทั้งงานเงินทองและเกียรติยศ แต่กลับทิ้งทุกอย่างเพื่อชายไทยคนหนึ่งที่ไม่มีใครรู้จักคำถามคือรักแท้ครั้งนี้จะนำพาเธอไปสู่ความสุข หรือพาไปสู่ชะตากรรมที่เธอไม่อาจย้อนกลับ บนท้องฟ้าสีครามที่กว้างใหญ่เครื่องบินโดยสารลำหนึ่งกำลังลอยลำเหนือมหาสมุทรแอร์โฮสเตสสาวชาวเยอรมันชื่อ โซเฟีย ยิ้มแย้มให้ผู้โดยสารเหมือนทุกครั้ง แต่ในใจกลับเต็มไปด้วยความรู้สึกที่ยากจะบรรยายตั้งแต่วันที่เธอได้เจอกับชายไทยคนหนึ่งบนเที่ยวบินไปกรุงเทพทุกอย่างในชีวิตของ เธอก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เขาชื่อ กิตติ ชายหนุ่มธรรมดาที่ซื้อตั๋วชั้นประหยัดนั่งอยู่ริมหน้าต่างวันนั้นโซเฟียเป็นคนบริการเขาความสุภาพอ่อนน้อมและแววตาที่อบอุ่นของกิติทำให้โซเฟียรู้สึกเหมือนหัวใจตัวเองถูกปลุกขึ้นมาอีกครั้ง หลังจากที่เธอเคยคิดว่าชีวิตนี้จะมีเพียงงานบินไปกลับระหว่างเมืองใหญ่ทั่วโลก โดยไม่มีใครรออยู่ปลายทาง บทสนทนาสั้นๆ ระหว่างการเดินทาง 8 ชั่วโมงเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ กิติเล่าเรื่องราวชีวิตในเมืองไทยความผูกพันกับครอบครัวและรสชาติอาหารริมทางที่โซเฟียไม่เคยลืมเธอประหลาดใจว่าทำไมคนแปลกหน้าคนนี้ถึงทำให้เธออยากฟังอยากใกล้และอยากรู้จักมากขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเครื่องบินลงจอดที่กรุงเทพโซเฟียรู้ว่ามีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นในหัวใจของเธอกิติเพียงหันมายิ้มให้ก่อนจะลากกระเป๋าเดินออกไปแต่แววตาคู่นั้นกลับฝังลึกในใจเธอไม่เลือนวันต่อมาเธอตัดสินใจแอบส่งข้อความไปหากิติผ่านข้อมูลที่เขาให้ไว้ทั้งสองเริ่มติดต่อกันเกือบทุกวันไม่ว่าจะอยู่ไกลเพียงใด เวลาผ่านไปหลายเดือนโซเฟียรู้สึกว่าความรักครั้งนี้ไม่ใช่แค่ความหลงใหลแต่เป็นสิ่งจริงแท้ที่เธอตามหามาทั้งชีวิตเธอเริ่มเหนื่อยล้ากับชีวิตที่ต้องบินอยู่บนฟ้าโดยไม่มีหลักฐานไม่มีคนรักรออยู่เบื้องล่างทุกครั้งที่เธอลงเครื่องที่ไทยหัวใจเธอกลับเต้นแรงราวกับกลับบ้าน คืนหนึ่งในโรงแรมหรูใจกลางเมืองโซเฟียนั่งมองกิติที่กำลังพูดถึงความฝันเล็กๆของเขาคือการเปิดร้านกาแฟเล็กๆข้างวัดเธอจ้องมองเขาอย่างลึกซึ้งแล้วถามตัวเองว่าระหว่างอาชีพอันมั่นคงเงินเดือนสูงกับความสุขที่แท้จริงในหัวใจเธอจะเลือกสิ่งใด กิติไม่เคยขอให้เธอเสียสละอะไรเขารู้ดีว่าโซเฟียมีอนาคตสดใสแต่โซเฟียกลับเป็นฝ่ายยื่นมือไปกุมมือเขาแล้วพูดเบาๆว่าฉันอยากอยู่ตรงนี้อยากอยู่กับคุณไม่ว่าจะยากลำบากแค่ไหน จากวันนั้นเธอตัดสินใจยื่นใบลาออกแม้เพื่อนร่วมงานและครอบครัวจะตกใจเธอยอมทิ้งทุกสิ่งทั้งอาชีพชื่อเสียงและความมั่นคงเพื่อเดินตามหัวใจตัวเองไปสู่เส้นทางใหม่ในเมืองไทย ทุกเช้าโซเฟียยืนเคียงข้างกิติในร้านกาแฟเล็กๆรอยยิ้มของผู้คนในชุมชนทำให้เธออุ่นใจยิ่งกว่าการบินไปทั่วโลกเธอรู้แล้วว่าเพราะรักแท้ชีวิตที่เคยลอยเคว้งกลางฟ้าของเธอ จึงได้หยั่งรากลงบนแผ่นดินที่ชื่อว่าประเทศไทยและชายคนหนึ่งที่เธอรักหมดหัวใจทุกเช้าโซเฟียยืนเคียงข้างกิติในร้านกาแฟเล็กๆรอยยิ้มของผู้คนในชุมชนทำให้เธออุ่นใจยิ่งกว่าการบินไปทั่วโลก เธอรู้แล้วว่าที่นี่คือคำตอบของหัวใจแต่เส้นทางรักไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเสมอไป ครอบครัวของโซเฟียในเยอรมนีไม่เข้าใจการตัดสินใจของเธอพ่อแม่ต่างโกรธและผิดหวังที่ลูกสาวทิ้งงานมั่นคงและอนาคตสดใสเพื่อชายไทยคนหนึ่งโทรศัพท์ที่บ้านเต็มไปด้วยคำถามและน้ำตาโซเฟียเจ็บปวดแต่ทุกครั้งที่เธอหันมาเจอกิติเธอได้เห็นแววตาที่เต็มไปด้วยความจริงใจและความรักมันทำให้เธอมั่นใจว่าเธอเลือกไม่ผิด ร้านกาแฟเล็กๆก็ใช่ว่าจะรุ่งเรืองเสมอบางวันแทบไม่มีลูกค้าบางครั้งโดนคู่แข่งจากร้านใหญ่กดดันแต่กิติไม่เคยยอมแพ้เขามักพูดกับโซเฟียว่าถ้าเราผ่านวันนี้ได้พรุ่งนี้ก็จะดีขึ้นทั้งคู่ทำงานหนักด้วยกันตั้งแต่กวาดถนนหน้าร้านต้มกาแฟยันล้างถ้วยจนดึกดื่น ชาวบ้านเริ่มซึ้งใจในความตั้งใจจริงของหญิงสาวต่างชาติที่ยอมละทิ้งชีวิตหรูหราเพื่ออยู่กับชายธรรมดาบางคนแอบซุบซิบบางคนแอบสงสัย แต่เมื่อเวลาผ่านไปรอยยิ้มและน้ำใจของโซเฟียก็เปลี่ยนความคิดของคนทั้งชุมชนเธอไม่เพียงแค่เป็นแฟนของกิติ แต่กลายเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวใหญ่ในหมู่บ้านไทย คืนหนึ่งหลังจากปิดร้านทั้งคู่เดินไปที่วัดเล็กๆ ที่อยู่ท้ายซอยกิติพาโซเฟียไปกราบพระแล้วบอกเบาๆว่า ที่นี่คือสิ่งที่ทำให้ผมมีแรงสู้มาตลอด โซเฟียมองแสงเทียนสว่างไสวในโบสถ์และน้ำตาก็ไหลเธอรู้สึกว่าเส้นทางที่เธอเลือกแม้จะยากลำบากแต่เต็มไปด้วยความหมาย แต่แล้วจู่ๆโซเฟียก็ได้รับข่าวร้ายจากบ้านเกิดพ่อของเธอล้มป่วยกระทันหันครอบครัวเรียกร้องให้เธอกลับไปด่วนเธอจมอยู่ในความสับสนระหว่างหน้าที่ของลูกสาว ที่ควรกลับไปดูแลครอบครัวกับคำมั่นสัญญาแห่งรักที่เธอให้กับกิตติ คืนนั้นเธอร้องไห้ในอ้อมกอดของเขากิติลูบผมเธอเบาๆแล้วพูดว่า คุณควรกลับไปเขาคือพ่อของคุณ แต่จำไว้นะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนหัวใจของผมก็จะรอคุณอยู่ตรงนี้เสมอ หัวใจของโซเฟียสั่นไหวเธอเริ่มเข้าใจแล้วว่ารักแท้ไม่ใช่การอยู่ด้วยกันตลอดเวลา แต่คือการเข้าใจและยืนหยัดเคียงข้างกันแม้ในวันที่ต้องห่างไกล
โซเฟียตัดสินใจซื้อตั๋วกลับเยอรมนีทันทีที่รู้ข่าวเธอโบกมือลากิตติด้วยหัวใจที่แทบแตกสลายเครื่องบินที่เคยเป็นเส้นทางแห่งความฝันของเธอบัดนี้กลายเป็นเส้นทางที่พาเธอกลับไปสู่ความจริงอันเจ็บปวด เมื่อกลับถึงบ้านพ่อของเธอนอนอยู่บนเตียงโรงพยาบาลด้วยร่างกายที่อ่อนแรงแม่และพี่ชายเฝ้าอยู่ไม่ห่างทุกคนเต็มไปด้วยคำถามและความไม่พอใจที่โซเฟียละทิ้งครอบครัวไปไกลถึงเมืองไทย เธอได้แต่นั่งจับมือพ่อด้วยน้ำตาในตาเสียงพ่อแผ่วเบาเอ่ยว่าลูก พ่อไม่เสียใจหรอกที่ลูกเลือกความรักขอเพียงลูกมีความสุขพ่อก็พอใจแล้ว คำนั้นเหมือนมีดที่แทงลึกเข้าไปในหัวใจโซเฟียความรู้สึกผิดถาโถมเข้ามาแต่ขณะเดียวกันเธอก็ได้รู้ว่าพ่อเข้าใจเธอมากกว่าที่คิดหลังจากนั้นเธอดูแลพ่ออย่างใกล้ชิดอยู่หลายเดือนแต่ในทุกคืนเมื่อเธอมองออกไปนอกหน้าต่างหัวใจของเธอกลับโหยหากลิ่นกาแฟอุ่นๆและรอยยิ้มของกิตติ เวลาผ่านไปช้าๆจนวันหนึ่งพ่อของเธออาการดีขึ้นอย่างน่าประหลาดครอบครัวเริ่มยอมรับการตัดสินใจของโซเฟียมากขึ้น แต่เธอกลับต้องเผชิญทางเลือกใหม่ บริษัทสายการบินเก่าเสนอให้เธอกลับเข้าทำงานอีกครั้งตำแหน่งและเงินเดือนสูงกว่าเดิมทุกคนต่างเชียร์ให้เธอกลับไปสู่ชีวิตที่มั่นคง โซเฟียยืนนิ่งอยู่กลางห้องประชุมขณะที่ผู้บริหารรอคำตอบเธอหลับตาลงแล้วคิดถึงกิตติคิดถึงวันที่ยืนเคียงข้างกันหน้าร้านกาแฟคิดถึงรอยยิ้มของเด็กๆในหมู่บ้านและคำพูดที่กิตติเคยบอกว่าไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนหัวใจของผมก็จะรออยู่ตรงนี้ ทันใดนั้นเธอเปิดตาขึ้นแล้วพูดเสียงหนักแน่นว่าขอโทษค่ะฉันเลือกที่จะไม่กลับมาผู้บริหารอึ้งครอบครัวเองก็ตกใจแต่ในแววตาของโซเฟียเต็มไปด้วยความมั่นใจ เธอรีบจองตั๋วเที่ยวบินกลับไทยทันทีที่เดินออกจากตึกวันนั้นเธอรู้แล้วว่าหัวใจของเธอไม่ได้อยู่บนท้องฟ้าอีกต่อไปแต่หยั่งรากอยู่ในดินแดนที่ไกลออกไป ที่ซึ่งมีกิตติรออยู่ เมื่อโซเฟียเดินลงจากเครื่องที่สนามบินสุวรรณภูมิกิตติยืนรออยู่ตรงทางออกด้วยดอกมะลิในมือน้ำตาเอ่อคลอทั้งสองฝ่ายโซเฟียวิ่งเข้าไปกอดเขาแน่นโดยไม่สนสายตาใครรอบข้าง เสียงกระซิบเบาๆของเธอสั่นสะท้านแต่เต็มไปด้วยความสุข ฉันทิ้งทุกอย่างไว้ข้างหลังแล้วเพราะที่นี่ และคุณ คือบ้านของฉันหลังจากวันที่โซเฟียกลับมาเมืองไทยอีกครั้งชีวิตของเธอกับกิตติเริ่มต้นบทใหม่ที่เต็มไปด้วยความหมายทั้งคู่กลับไปเปิดร้านกาแฟเล็กๆเช่นเดิมแต่ครั้งนี้ไม่ใช่เพียงร้านกาแฟสำหรับขายเครื่องดื่มเท่านั้นหากแต่เป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยเรื่องราวรอยยิ้มและความอบอุ่นที่พวกเขาส่งต่อให้ผู้คนทุกเช้าโซเฟียตื่นแต่เช้าอบขนมปังหอมกรุ่นขณะที่กิตติชงกาแฟเข้มข้นกลิ่นลอยไปทั่วซอยเด็กนักเรียนคนทำงานและชาวบ้านต่างทยอยเข้ามานั่งพักดื่มกาแฟพร้อมรอยยิ้มร้านเล็กๆที่เคยแทบไม่มีคนเข้ากลับคึกคักขึ้นอย่างช้าๆเพราะทุกคนสัมผัสได้ถึงหัวใจที่แท้จริงของคนสองคนนี้แต่เส้นทางก็ยังไม่ง่ายนักวันหนึ่งมีบริษัทใหญ่ติดต่อเข้ามาเสนอซื้อที่ดินที่ร้านตั้งอยู่เพื่อสร้างคอนโดหรูพร้อมเสนอเงินจำนวนมหาศาลกิตติเคยลังเลเพราะเงินก้อนนั้นสามารถเปลี่ยนชีวิตได้แต่โซเฟียกลับยิ้มแล้วพูดว่าเรามีทุกอย่างแล้วความสุขความรักและครอบครัวใหม่ที่นี่เงินไม่อาจซื้อสิ่งเหล่านี้ได้คำพูดนั้นทำให้กิตติตัดสินใจแน่วแน่ว่าร้านกาแฟเล็กๆจะยังคงอยู่ตรงนี้ต่อไป กาลเวลาผ่านไปความสัมพันธ์ของทั้งคู่แน่นแฟ้นขึ้นโซเฟียเรียนรู้ภาษาไทยจนพูดคล่องเธอกลายเป็นที่รักของคนในชุมชนทุกคนเรียกเธอว่าแม่โซอย่างเอ็นดูเธอไม่ใช่เพียงผู้หญิงต่างชาติอีกต่อไปแต่เป็นส่วนหนึ่งของหมู่บ้าน คืนหนึ่งขณะที่ทั้งคู่เดินเล่นริมแม่น้ำกิตติหยุดแล้วหันมามองเธอด้วยสายตาจริงจังเขาหยิบกล่องเล็กๆออกมาเปิดเผยแหวนเงินเรียบง่ายที่สะท้อนแสงดาวบนฟ้าโซเฟียคุณสละทุกอย่างเพื่อผมแล้วผมอยากใช้ทั้งชีวิตนี้ตอบแทนคุณคุณจะแต่งงานกับผมไหมโซเฟียกลั้นน้ำตาไม่อยู่เธอพยักหน้าโดยไม่ต้องใช้คำพูดใดๆคืนนั้นเสียงหัวใจของทั้งสองดังชัดเจนกว่าทุกสิ่ง งานแต่งงานจัดขึ้นอย่างเรียบง่ายในวัดเล็กๆที่ท้ายซอยพระสวดมนต์อวยพรให้คู่รักต่างชาติและชายไทยทุกคนในหมู่บ้านมาร่วมยินดีรอยยิ้มและเสียงหัวเราะดังไปทั่วโซเฟียสวมชุดไทยเรียบง่ายในขณะที่กิตติสวมชุดพื้นบ้านทั้งคู่มองหน้ากันด้วยน้ำตาแห่งความสุขหลายปีต่อมาร้านกาแฟเล็กๆกลายเป็นศูนย์กลางเล็กๆของความรักและความอบอุ่นนักท่องเที่ยวจากต่างประเทศยังแวะเวียนมาเพราะอยากฟังเรื่องราวของแอร์โฮสเตสเยอรมันที่ยอมทิ้งทุกอย่างเพื่อชายไทยธรรมดาธรรมดาและทุกครั้งที่ใครถามว่าคุณไม่เสียดายเลยหรือที่ทิ้งชีวิตหรูหราเพื่อมาอยู่ที่นี่โซเฟียจะยิ้มแล้วตอบเพียงสั้นๆว่าไม่เลยเพราะรักแท้คือสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตและฉันได้พบมันแล้วหลายปีผ่านไปหลังจากงานแต่งงานของโซเฟียและกิตติร้านกาแฟเล็กๆข้างวัดก็เติบโตขึ้นเรื่อยๆกลายเป็นจุดนัดพบของผู้คนในชุมชนเด็กๆมักจะมานั่งทำการบ้านหลังเลิกเรียนนักท่องเที่ยวต่างชาติที่แวะเวียนมาเที่ยววัดก็มักได้ยินชื่อเสียงของร้านกาแฟรักแท้และตั้งใจมาลองชิมกาแฟพร้อมฟังเรื่องราวเบื้องหลังที่อบอุ่นหัวใจ โซเฟียใช้ชีวิตที่นี่อย่างเต็มที่เธอเริ่มจัดกิจกรรมเล็กๆให้กับชุมชนไม่ว่าจะเป็นการสอนทำขนมให้เด็กๆหรือการสอนภาษาอังกฤษให้คนในหมู่บ้านทุกคนต่างรักและเคารพเธอมากขึ้นส่วนกิตติเองก็ภูมิใจที่มีภรรยาที่ไม่เพียงรักเขาแต่ยังรักวัฒนธรรมและผู้คนรอบข้างอย่างไรก็ตามความสุขก็ไม่ได้มาง่ายตลอดเวลาวันหนึ่งโซเฟียได้รับจดหมายจากสายการบินเดิมของเธอเป็นข้อเสนอที่ยากจะปฏิเสธตำแหน่งหัวหน้าแผนกพร้อมเงินเดือนสูงลิบและสิทธิประโยชน์ที่ใครๆก็ใฝ่ฝันข้อเสนอครั้งนี้ไม่ได้มาพร้อมคำกดดันแต่กลับมาพร้อมความเคารพในตัวเธอว่าคนที่กล้าสละทุกอย่างเพื่อความรักย่อมเป็นผู้นำที่แท้จริง โซเฟียนั่งอ่านจดหมายนั้นเงียบๆใต้ต้นโพในวัดความทรงจำเก่าๆผุดขึ้นในหัวทั้งเสียงพ่อที่เคยบอกให้เธอเลือกความสุขทั้งแววตาของกิตติในวันที่เธอกลับมาเมืองไทยทั้งกลิ่นกาแฟในยามเช้าที่ทำให้หัวใจอุ่นขึ้นทุกครั้ง คืนนั้นเธอเล่าเรื่องนี้ให้กิตติฟังกิตติเงียบไปนานก่อนจะเอ่ยว่าถ้าใจคุณอยากกลับไปผมก็จะสนับสนุนเสมอผมอยากเห็นคุณทำในสิ่งที่คุณรักที่สุดแต่โซเฟียกลับยิ้มทั้งน้ำตาแล้วกุมมือเขาไว้แน่นสิ่งที่ฉันรักที่สุดอยู่ตรงนี้แล้วอยู่ในสายตาคุณอยู่ในเสียงหัวเราะของเด็กๆอยู่ในรอยยิ้มของคนในชุมชนไม่มีที่ไหนในโลกที่ทำให้ฉันเป็นตัวของตัวเองได้เท่าที่นี่อีกแล้วคำตอบนั้นทำให้กิตติยิ้มทั้งน้ำตาเขากอดเธอไว้แน่นและรู้ในทันทีว่าผู้หญิงคนนี้ไม่เพียงรักเขาแต่เธอรักประเทศไทยเหมือนบ้านเกิดของเธอเอง กาลเวลาผ่านไปร้านกาแฟเล็กๆกลายเป็นสัญลักษณ์ของความรักแท้ในหมู่บ้านมีนักข่าวมาขอสัมภาษณ์มีนักเขียนนำเรื่องราวของพวกเขาไปเขียนหนังสือและวันหนึ่งแม้แต่สถานีโทรทัศน์ก็เข้ามาถ่ายทำสารคดีเกี่ยวกับชีวิตของโซเฟียและกิตติเรื่องราวของเธอถูกเล่าขานไปไกลกว่าที่เธอเคยคิดและทุกครั้งที่มีใครถามเธอว่าคุณคิดว่าการตัดสินใจครั้งนั้นคุ้มค่าหรือไม่เธอมักจะยิ้มแล้วตอบด้วยแววตาที่เปล่งประกายว่าวันเวลาล่วงเลยไปอย่างสงบสุขจนกระทั่งค่ำคืนหนึ่งที่ฝนตกหนักลมพายุพัดแรงผิดปกติไฟฟ้าในหมู่บ้านดับทั้งแถบโซเฟียกับกิตตินั่งจุดตะเกียงในร้านกาแฟเล็กๆที่ปิดร้านแล้วแต่ยังนั่งคุยกันด้วยความอบอุ่นทว่าเสียงเคาะประตูดังขึ้นอย่างแรงกลางสายฝน เมื่อกิตติเปิดประตูออกไปกลับพบชายแปลกหน้าสวมเสื้อกันฝนเก่าๆเขาถือกระเป๋าเดินทางใบใหญ่ใบหน้าเต็มไปด้วยความเหนื่อยล้าและดวงตาที่เต็มไปด้วยความสิ้นหวังเขาพูดภาษาเยอรมันออกมาอย่างคล่องแคล่วทำให้โซเฟียสะดุ้งเฮือกทันที
คุณ
ใช่โซเฟียจริงๆหรือเปล่าชายคนนั้นถามด้วยเสียงสั่นๆโซเฟียยืนนิ่งไปชั่วครู่ก่อนจะพึมพำตอบใช่
คุณเป็นใคร
ชายแปลกหน้าถอดหมวกกันฝนออกเผยให้เห็นใบหน้าที่โซเฟียคุ้นเคยอย่างเจ็บปวดเขาคืออดีตคู่หมั้นของเธอในเยอรมนีชายที่เธอเคยสัญญาว่าจะสร้างครอบครัวด้วยกันแต่สุดท้ายเธอเลือกเดินหนีออกมาเพราะหัวใจไม่อาจโกหกตัวเองกิตติตกใจแต่ยังคงสงบเขามองทั้งสองคนสลับกันโดยไม่เอ่ยคำใดขณะที่ชายคนนั้นวางกระเป๋าลงแล้วพูดต่อด้วยเสียงสั่นผมตามหาคุณมานานหลายปีคุณทิ้งทุกอย่างไปโดยไม่บอกลาคุณรู้ไหมว่ามันเจ็บปวดแค่ไหนผมพยายามสร้างชีวิตใหม่แต่ไม่เคยลืมคุณได้เลยบรรยากาศเงียบงันมีเพียงเสียงฝนกระหน่ำลงบนหลังคาโซเฟียหลับตาน้ำตาไหลอาบแก้มความทรงจำในอดีตถาโถมเข้ามาอย่างหนักหน่วงเธอรู้ว่าเธอทำผิดพลาดที่จากไปโดยไม่พูดความจริงกับเขาแต่เธอก็รู้ในหัวใจเช่นกันว่าถ้าเธอไม่ได้เลือกเส้นทางนี้เธอคงไม่มีวันนี้ฉันขอโทษโซเฟียเอ่ยเสียงเบาตอนนั้นฉันไม่กล้าพอที่จะเผชิญหน้ากับความรู้สึกของตัวเองฉันคิดว่าความมั่นคงคือคำตอบแต่พอฉันเจอกิตติฉันถึงได้รู้ว่าชีวิตที่แท้จริงคือการได้อยู่กับคนที่ทำให้หัวใจมีความหมายชายคนนั้นหัวเราะทั้งน้ำตาเขามองไปที่กิตติแล้วเอ่ยว่าคุณโชคดีมากที่ได้หัวใจของเธอไปจงรักษามันให้ดีเพราะเธอคือผู้หญิงที่ยอมสละทุกอย่างเพื่อความรักเขาเก็บกระเป๋าแล้วหันหลังเดินออกไปท่ามกลางสายฝนโดยไม่หันกลับมาอีกเลยทิ้งไว้เพียงความเงียบและหัวใจที่สั่นไหว กิตติเข้ามากอดโซเฟียแน่นไม่ได้เอ่ยคำถามใดๆ เขาเพียงพูดเบาๆข้างหูเธอว่า คุณไม่ต้องอธิบายอะไรทั้งนั้นผมเชื่อในหัวใจของคุณ คืนนั้นโซเฟียร้องไห้ในอ้อมกอดของกิตติเธอรู้ว่าอดีตอาจจะตามมาหลอกหลอน แต่ปัจจุบันและอนาคตของเธออยู่ที่นี่แล้วอยู่กับชายไทยคนนี้อยู่ในดินแดนที่กลายเป็นบ้านแท้จริงของเธอคืนต่อมาโซเฟียนั่งมองฝนที่ยังตกปรอยๆอยู่หน้าร้านกาแฟใจเธอยังคงสั่นไหวจากการปรากฏตัวของอดีตคู่หมั้นเสียงก้าวเท้าของกิตติเดินเข้ามาใกล้เขาวางเสื้อคลุมให้อย่างอ่อนโยนแต่สายตาโซเฟียกลับเต็มไปด้วยความกังวล กิตติ เธอเอ่ยเสียงเบาฉันกลัวว่าอดีตจะกลับมาทำลายทุกอย่างที่เราสร้าง กิตติยิ้มจางๆพลางกุมมือเธออดีตเป็นแค่เงามันทำร้ายเราได้ก็ต่อเมื่อเรายอมให้มัน แต่ตอนนี้คุณไม่ได้อยู่คนเดียวอีกแล้ว ยังไม่ทันที่ทั้งคู่จะได้พูดอะไรมากกว่านั้นเสียงรถคันใหญ่ก็ดังขึ้นตรงหน้าร้านชายสองคนในชุดสูทสีดำลงมาจากรถพร้อมแฟ้มเอกสารพวกเขามองหากิตติและโซเฟียก่อนหนึ่งในนั้นจะเอ่ยด้วยภาษาอังกฤษชัดถ้อยชัดคำ คุณโซเฟียเราได้รับคำสั่งจากทางการเยอรมนีคุณควรกลับไปชี้แจงบางเรื่อง เกี่ยวกับอดีตคู่หมั้นของคุณ โซเฟียหน้าซีดทันทีหัวใจเต้นแรงราวกับจะทะลุออกมาเกี่ยวกับเขา เรื่องอะไร ชายในชุดสูทหันไปสบตากับเพื่อนก่อนจะตอบเสียงต่ำ เขาไม่ได้มาเมืองไทยเพียงเพราะความรัก แต่เขากำลังหนีบางสิ่งและดูเหมือนว่าคุณจะเกี่ยวข้องกับความลับนั้นโดยไม่รู้ตัว คำพูดนั้นทำให้โลกทั้งใบเหมือนหยุดหมุนกิตติก้าวมาขวางหน้าโซเฟียโดยสัญชาตญาณเขาไม่ไว้ใจชายแปลกหน้าเหล่านี้แม้แต่น้อย ความลับอะไร กิตติถามเสียงเข้ม ชายคนนั้นยื่นแฟ้มเอกสารออกมาเปิดเผยภาพถ่ายและเอกสารจำนวนหนึ่ง อดีตคู่หมั้นของเธอมีส่วนเกี่ยวข้องกับการฟอกเงินข้ามชาติและเขาใช้ชื่อของโซเฟีย ใช้ข้อมูลของเธอ ในการทำธุรกรรมบางอย่าง โซเฟียตัวสั่นน้ำตาเอ่อขึ้นทันทีไม่ ฉันไม่รู้เรื่องอะไรเลยฉันไม่ได้เกี่ยวข้อง กิตติกอดเธอไว้แน่นขณะที่สายตาจ้องเขม็งไปที่ชายในชุดสูทเขารู้ว่านี่ไม่ใช่เรื่องเล็กๆ อีกต่อไปเรื่องราวนี้กำลังพาโซเฟียเข้าไปอยู่ท่ามกลางอันตรายที่คาดไม่ถึง ถ้าคุณไม่กลับไปเคลียร์ตัวเองชายคนนั้นพูดต่อทุกอย่างที่คุณสร้างในเมืองไทยอาจพังทลายลง และคนที่คุณรักอาจตกอยู่ในอันตรายด้วยคำพูดนั้นทำให้โซเฟียแทบหายใจไม่ออกเธอหันไปมองกิตติด้วยสายตาสั่นไหวราวกับกำลังถามว่า เธอควรทำอย่างไรในค่ำคืนนั้นแอนนาเดินเคียงข้างวสินท่ามกลางบรรยากาศงานวัดที่เต็มไปด้วยแสงไฟหลากสีเสียงหัวเราะของเด็กๆ และกลิ่นหอมของข้าวโพดปิ้งทำให้หัวใจของเธออบอุ่นอย่างประหลาดเธอหันไปมองวสินที่คอยอธิบายความหมายของแต่ละประเพณีอย่างตั้งใจทุกคำพูดของเขาเหมือนพาเธอเข้าใกล้ประเทศไทยมากขึ้นเรื่อยๆไม่ใช่เพียงแค่ประเทศ แต่คือหัวใจของชายคนนี้ต่างหากที่เธออยากเรียนรู้และอยู่เคียงข้าง วสินพาเธอไปกราบพระในโบสถ์เล็กๆของวัดแอนนาแม้จะไม่คุ้นชินแต่เธอก็ทำตามด้วยความเคารพดวงตาของเธอสบกับพระประธานที่สงบเยือกเย็นราวกับกำลังบอกให้เธอเชื่อมั่นในทางที่เลือกเธอยกมือไหว้และอธิษฐานเงียบๆในใจว่าขอให้ความรักนี้อยู่กับเราตลอดไป ระหว่างเดินกลับบ้านแอนนาเล่าให้วสินฟังว่าครอบครัวของเธอที่เยอรมนีไม่เข้าใจทำไมเธอต้องทิ้งงานมั่นคงรายได้สูงและอนาคตที่วางไว้เพื่อชายคนหนึ่งในดินแดนไกลโพ้นแต่เธอเองกลับรู้ว่าหัวใจของเธอไม่เคยมั่นคงเท่านี้มาก่อนวสินจับมือเธอแน่นยิ้มอ่อนโยนและบอกว่าความรักที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่เงินหรือฐานะแต่อยู่ที่การยืนเคียงข้างกันในทุกช่วงเวลาเมื่อก้าวเข้าสู่บ้านไม้หลังเล็กๆของวสินเสียงจิ้งหรีดร้องคลอไปกับสายลมแอนนามองรอบๆแม้เรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยความอบอุ่นเธอเดินไปนั่งบนระเบียงไม้มองท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดาวและบอกกับตัวเองว่าเธอเลือกแล้วและจะไม่หันหลังกลับไปอีกเรื่องราวความรักของแอร์โฮสเตสสาวเยอรมันกับชายไทยธรรมดาธรรมดาเพิ่งเริ่มต้นแต่ทุกก้าวที่เธอเดินมันคือการเขียนประวัติศาสตร์ความรักบทใหม่ที่ไม่ใช่เพียงสองวัฒนธรรมมาบรรจบกันแต่คือสองหัวใจที่เลือกจะผูกพันตลอดกาล
คืนหนึ่งภายในบ้านไม้กลางทุ่งนาดวงดาวพร่างพราวเต็มฟ้าแอนนาออกมายืนที่ระเบียงพร้อมถือแก้วชาในมือเธอมองไปที่ทุ่งนาที่ชาวบ้านกำลังเกี่ยวข้าวเสียงหัวเราะเสียงร้องเพลงพื้นบ้านดังขึ้นอย่างมีชีวิตชีวาหัวใจเธออุ่นวาบขึ้นทันทีเมื่อคิดว่านี่แหละคือชีวิตที่ฉันเลือกไม่ใช่ห้องโดยสารหรูไม่ใช่ไฟสปอตไลท์บนท้องฟ้า แต่คือรอยยิ้มจริงใจของผู้ชายคนนี้และหมู่บ้านเล็กๆที่โอบกอดฉันไว้ เอกเดินออกมาตามมือเปื้อนดินจากการช่วยเพื่อนบ้านขุดแปลงผักเขาวางมือลงบนไหล่เธอเบาๆแล้วพูดเสียงนุ่มเหนื่อยไหมแอนนาชีวิตบ้านๆแบบนี้ไม่ง่ายเลยนะ เธอยิ้มบางๆหันมามองเขาดวงตาสะท้อนแสงดาวไม่เหนื่อยเลยเอก ที่เหนื่อยที่สุดคือวันที่ฉันไม่มีใครแต่วันนี้ฉันมีเธอ มีบ้านมีครอบครัวและมีความหมาย ทั้งคู่กอดกันแน่นลมเย็นพัดผ่านกลิ่นดอกไม้ป่าลอยมากับลมราวกับอวยพรความรักของพวกเขาจากหญิงสาวที่เคยอยู่ท่ามกลางผู้คนหรูหราในยุโรปกลับเลือกใช้ชีวิตเรียบง่ายในหมู่บ้านไทยเล็กๆและเธอไม่เคยเสียใจแม้แต่วินาทีเดียว ความรักแท้ของเธอไม่ใช่เพียงการเสียสละแต่มันคือการค้นพบความสุขที่แท้จริงความสุขที่เงินทองไม่เคยซื้อได้เมื่อเวลาผ่านไปทั้งสองได้เรียนรู้ที่จะประคับประคองชีวิตคู่ท่ามกลางความแตกต่างทางวัฒนธรรมลีน่าพยายามทำอาหารไทยทุกเมนูที่เธอเคยเห็นในบ้านของแม่ชนะบางครั้งเธอก็เผ็ดจนทนไม่ไหวแต่ก็หัวเราะไปพร้อมกับเขาความพยายามของเธอทำให้แม่ชนะซาบซึ้งใจยิ่งขึ้นและครอบครัวของเขาก็เริ่มยอมรับลีน่าในฐานะลูกสาวคนหนึ่ง ชนะเองก็พยายามเรียนภาษาเยอรมันทีละคำแม้จะพูดติดขัดบ้างแต่เขาก็ไม่เคยยอมแพ้บางครั้งเขาเขียนการ์ดเล็กๆเป็นภาษาเยอรมันใส่ไว้ในกระเป๋าของลีน่าเพื่อให้เธอเปิดมาเจอแล้วได้ยิ้มออกมาทั้งสองต่างคอยเติมเต็มสิ่งที่อีกฝ่ายขาดความรักของพวกเขาค่อยๆงอกงามอย่างมั่นคงราวกับต้นไม้ใหญ่ที่หยั่งรากลึก คืนหนึ่งขณะที่ทั้งคู่เดินเล่นริมแม่น้ำเจ้าพระยาลีน่าหยุดมองแสงไฟสะท้อนน้ำแล้วหันไปถามเบาๆว่า เธอคิดว่าฉันเลือกถูกไหมที่ทิ้งทุกอย่างมาอยู่ตรงนี้ ชนะยิ้มอย่างอ่อนโยนจับมือเธอแน่นแล้วตอบว่า ความรักแท้ไม่มีคำว่าผิดหรือถูกมีแค่เรากล้าที่จะเดินไปด้วยกันหรือเปล่าและวันนี้เธอทำให้ฉันเชื่อว่าใช่ คำพูดนั้นทำให้ลีน่าน้ำตาคลอเธอกอดเขาแน่นท่ามกลางสายลมอุ่น และในใจเธอรู้แล้วว่าการตัดสินใจครั้งนี้ไม่ใช่การเสียสละ แต่เป็นการได้พบสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิต คือความรักแท้ที่ไม่มีวันจางหายหลังจากที่ทั้งคู่เริ่มต้นชีวิตใหม่ในประเทศไทยแอนนาและกิติได้เผชิญหน้ากับปัญหามากมายที่ท้าทายความรักของพวกเขาไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินความแตกต่างทางวัฒนธรรมหรือแม้แต่เสียงซุบซิบนินทาจากคนรอบข้างหลายคนไม่เข้าใจว่าทำไมผู้หญิงชาวต่างชาติที่มีงานมั่นคงรายได้สูงและอนาคตสดใสถึงเลือกละทิ้งทุกสิ่งมาอยู่กับชายไทยที่ใช้ชีวิตเรียบง่ายแต่สำหรับแอนนาแล้วเธอไม่เคยรู้สึกเสียใจแม้แต่วินาทีเดียวเพราะสิ่งที่เธอเลือกไม่ใช่เงินทองหรือความมั่นคงแต่คือหัวใจที่จริงแท้ กิตติเองก็รู้สึกกดดันไม่น้อยเขารู้ว่าตัวเองไม่สามารถมอบชีวิตที่หรูหราให้แอนนาได้เขาจึงตั้งใจทำงานหนักขึ้นพยายามเรียนรู้ภาษาเยอรมันเพื่อสื่อสารกับครอบครัวของแอนนาและหาวิธีสร้างอนาคตที่มั่นคงขึ้นทั้งสองคนต่างประคับประคองกันด้วยความเข้าใจและทุกคืนก่อนนอนแอนนามักจะบอกกับกิตติว่าฉันเลือกคุณแล้วและฉันไม่เคยคิดผิดเลย เมื่อเวลาผ่านไปความรักของทั้งคู่กลับยิ่งแข็งแรงขึ้นวันหนึ่งแอนนาได้รับข่าวจากสายการบินเก่าของเธอเสนอให้กลับไปทำงานอีกครั้งได้ตำแหน่งที่สูงกว่าเดิมเงินเดือนมากกว่าเดิมและสิทธิประโยชน์มากมายครอบครัวและเพื่อนหลายคนต่างเร่งเร้าให้เธอกลับไปเพราะนั่นคือโอกาสทองที่ใครๆก็ใฝ่ฝันแต่แอนนากลับหันไปมองกิตติและเพียงแค่รอยยิ้มของเขาเธอก็รู้คำตอบในใจทันที อยากให้ผมเล่าต่อไปถึงการตัดสินใจครั้งสำคัญของแอนนานี้เลยไหมครับ หลังจากเวลาผ่านไปหลายเดือนแอนนาเริ่มคุ้นชินกับการใช้ชีวิตในประเทศไทยมากขึ้นเธอเรียนรู้ภาษาไทยจนสามารถสื่อสารได้คล่องกว่าเดิมเธอช่วยแม่ของณัฐพลขายของในตลาดทุกเช้าหัดทำอาหารไทยอย่างแกงเขียวหวานผัดไทยและยังลงมือทำน้ำพริกเองจนลูกค้าต่างชมไม่ขาดปากจากผู้หญิงต่างชาติที่เคยทำงานอยู่บนเครื่องบินหรูหราวันนี้เธอกลายเป็นลูกสาวคนเล็กของตลาดที่ใครๆก็เอ็นดู แต่สิ่งที่สำคัญกว่าคือหัวใจของเธอที่แน่วแน่ไม่เปลี่ยนแม้จะต้องปรับตัวอย่างหนักแต่เธอไม่เคยรู้สึกเสียใจที่เลือกณัฐพลวันหนึ่งณัฐพลเอ่ยถามเธอว่า แอนนาเธอคิดถึงชีวิตเก่าไหมคิดถึงท้องฟ้าคิดถึงการบิน เธอยิ้มอ่อนแล้วส่ายหน้าฉันอาจจะคิดถึงบ้างแต่ถ้าให้เลือกระหว่างท้องฟ้ากับหัวใจฉันเลือกหัวใจเสมอ คำนั้นทำให้ณัฐพลยิ่งมั่นใจว่าผู้หญิงคนนี้คือคนที่ฟ้าได้ส่งมาเขาตั้งใจทำงานหนักขึ้นเปิดร้านกาแฟเล็กๆข้างตลาด โดยมีแอนนาช่วยคิดเมนูพิเศษอย่างลาเต้เยอรมันและชาเย็นสูตรไทยร้านเล็กๆกลายเป็นที่นิยมในหมู่คนท้องถิ่นและนักท่องเที่ยวที่ผ่านไปมา ข่าวของแอร์โฮสเตสเยอรมันที่สละงานเพื่อรักแท้แพร่สะพัดไปทั่วชุมชนนักข่าวท้องถิ่นมาขอสัมภาษณ์เธอตอบเพียงสั้นๆว่าความรักแท้ไม่ได้อยู่ที่ว่าเรามีเงินทองหรือชื่อเสียงมากแค่ไหนแต่มันอยู่ที่ว่าเรากล้าจะเสียสละเพื่อคนที่เรารักหรือไม่ ไม่นานหลังจากนั้นทั้งสองครอบครัวได้พูดคุยและตัดสินใจจัดพิธีแต่งงานแบบไทยอย่างเรียบง่ายในวัดเล็กๆที่หมู่บ้านแอนนาสวมชุดไทยสีงาช้างดวงตาของเธอเป็นประกายแห่งความสุขแขกในงานต่างปรบมือและยิ้มให้กับคู่รักที่ดูเหมือนพรหมลิขิตบันดาลให้มาเจอกัน คืนวันแต่งงานหลังพิธีสิ้นสุดลงแอนนาและณัฐพลนั่งมองพระอาทิตย์ลับขอบฟ้าอยู่ด้วยกันเขาจับมือเธอแล้วเอ่ยขึ้นว่า ฉันอาจไม่มีเครื่องบินไม่มีห้องสวีทหรูแต่ฉันสัญญาว่าจะมอบหัวใจที่ซื่อสัตย์ให้เธอตลอดไป แอนนาหัวเราะเบาๆแล้วตอบกลับ และฉันก็สัญญาว่าจะไม่ทิ้งเธอไม่ว่าจะยากจนหรือร่ำรวยไม่ว่าจะสุขหรือทุกข์ฉันจะอยู่ข้างเธอเสมอ เวลาผ่านไปเป็นปีร้านกาแฟและร้านอาหารเล็กๆของพวกเขาเริ่มขยายกิจการมีลูกค้าจากต่างประเทศตั้งใจเดินทางมาเพียงเพื่อพบแอร์โฮสเตสเยอรมันที่เลือกความรักมากกว่าท้องฟ้า ทั้งคู่ไม่ได้ร่ำรวยมากมาย แต่พวกเขามีความสุขในแบบที่เงินซื้อไม่ได้ แอนนามักจะบอกกับคนที่มาสัมภาษณ์ว่า ความรักแท้ไม่ต้องสมบูรณ์แบบมันแค่ต้องจริงใจและพร้อมเดินไปด้วยกัน ณัฐพลเองก็ไม่ต่างเขารู้ดีว่าชีวิตของเขาเปลี่ยนไปตลอดกาลเพราะผู้หญิงคนนี้และเขาภูมิใจที่ได้เห็นเธอกลายเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนไทยอย่างแท้จริง ในบั้นปลายของเรื่องรักแท้ของทั้งคู่ไม่ได้เป็นเพียงตำนานที่คนพูดถึงแต่เป็นแรงบันดาลใจให้หลายๆ คนที่เชื่อว่าความรักไม่รู้จักพรมแดนไม่จำกัดเชื้อชาติภาษาหรือฐานะ แต่ขึ้นอยู่กับหัวใจสองดวงที่กล้าจะเชื่อมั่นในกันและกัน และสำหรับแอนนาเธอไม่เคยเสียดายแม้แต่วินาทีเดียวที่ทิ้งท้องฟ้าไว้เบื้องหลัง เพื่อได้ใช้ชีวิตอยู่บนผืนแผ่นดินไทยกับผู้ชายที่เธอรักที่สุด